KKUIC The Insider Presented by KKUIC ปลดปล่อยพลังเสียงและตัวตนของคุณ มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกท่าน กับการประกวดร้องเพลงครั้งแรกที่ไม่เหมือนใคร และ Final Round เตรียมพบกับผู้เข้ารอบ8คนสุดท้ายใน First Season I1 Punch สาวหน้าใสมาดร็อก I2 แฟน สาวน้อยน่ารักเสียงใส I3 คุณหมอสุวิทย์ หมอมาดเข้มเสียงนุ่ม I4 โอ๊ต หนุ่มมาดเซอร์เสียงกระชากใจ I5 เบนซ์ หนุ่มขี้เล่นผู้มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ I6 อาจารย์สุทัย หนุ่มร่างใหญ่เสียงทรงพลัง I7 วี หนุ่มทะเลนมากความสามารถ I8 อีฟ สาวตัวเล็กเต็มเปี่ยมด้วยความมั่นใจ และเตรียมพบกับ
สุดท้ายแล้วคงต้องยืนเวว่าไม่เจอแล้วคนที่เราตามหา ก่อนนอนก็มีแต่
ฟรีมินิคอนเสิร์ตวง The Jukk จากค่าย Small Room ในรอบ Final Round ในวันที่ 23 เมษายน ณ ห้องประชุมพีรสิทธิ์คำนวณศิลป์ วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น ประตูเปิดบ่ายโมงเป็นต้นไป แล้วเจอกัน
อ่อนล้าไม่มีสักคนหนึ่งไม่เจอสักคนหนึ่งอยากเจอสักคนหนึ่ง